สวัสดีสายบาคาร่าออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเต็งหนึ่งผมจะมาสอนวิธีการอ่านเค้าไพ่บาคาร่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่แปดร้อยนะครับ ทางด้านยอดทางด้านบนนะครับ ผมมีอยู่แปดร้อย ตอนนี้ผมก็ได้เลือกห้อง sagaming ห้องที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะ ก็จากที่ดูนะครับทำไมผมถึงเลือกห้องนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขอแทงแดงก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ ที่ผมเลือกห้องนี้เนี่ยผมมองด้วยตาเปล่าแล้วนะครับ มันรู้สึกเค้าไพ่เนี่ยมันรู้สึกสวยมันรู้สึกดูง่าย คือถ้าสายตาเนี่ยเรามองออกว่าเค้าไพ่บาคาร่าห้องนี้เนี่ยมัน ดูง่ายแสดงว่าห้องนั้นอะเล่นง่ายนะครับ วิธีการดูดูดูแค่นี้พอนะครับเราไม่ต้อง ยังไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรเยอะนะครับ ส่วนเทคนิคที่สองที่ผมจะใช้นะครับคือเทคนิคสามเกลอหรือการดูสามเค้าไพ่นะครับก็คือเค้าไพ่รองนั่นเองนะฮะ ส่วน เทคนิคที่สองเนี่ยวิธีการดูเค้าไพ่รองเนี่ยผมก็ได้สอนไปคลิปเก่าๆหมดแล้วนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถไปย้อนดูได้แต่เดี๋ยวผมจะ อธิบายคร่าวๆให้ละกันว่าเทคนิคสามเกลอเนี่ยมันดูยังไงในเกมบาคาร่านะครับ อ่าตอนนี้ผมจัดไปน้ำเงินเพราะอะไรนะครับถ้าคุณดูจากเค้าไพ่บาคาร่าหลักเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันมา มันมาสองแล้วก็ตัดไปหนึ่งเยอะมากนะครับอย่างเช่นน้ำเงินสองตัดแดงแดงสองตัดน้ำเงินนะครับมันเยอะมาก อ่ะโอเคนะครับตาที่สองเราได้มาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมจะเข้ามาแทงบาคาร่าห้องนี้เนี่ยผมดูเค้าไพ่หลักก่อนนะครับว่าเค้าไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยมันดูง่ายไหมเฮ้ยถ้าดูง่ายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผมถึงจะเล่นนะครับ เทคนิคสามเกลอนะครับเราจะดูแค่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ในกรอบนะครับตัวสุดท้ายจะมี น้ำเงินแดงแดงนะครับ กราฟบาคาร่าห้องนี้เนี่ย มันจะออกสีน้อยผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่า กราฟบาคาร่าบางห้องมันจะออกสีน้อยกราฟบาคาร่าบางห้องมันจะออกสีแดงเออสีมากนะครับ แต่สำหรับห้องนี้เนี่ย ที่มันออกบ่อยนะผมต้องพูดคำนี้เลยนะครับว่าที่มันออกบ่อยเนี่ยคือสีน้อยนะครับให้เราเลือกเล่นสีน้อยเป็นหลักนะครับ แต่เราก็ต้องดูเค้าไพ่บาคาร่าหลักด้วยนะไม่ใช่ไม่ดูนะครับ น้ำเงินศูนย์แต้มอ่ะโอ้โหแดงสองแต้มแต้มน้อยมากแต่ก็ได้นะครับ ผมจะดูเค้าไพ่บาคาร่าหลักควบคู่กับเค้าไพ่บาคาร่ารองนะครับผมจะดูแค่สองเค้าไพ่นี้นะ อ่ะ ตานี้นะครับ ตานี้ผมจัดไปน้ำเงินนะแต่ น่าจะเป็นแดงนะ ไม่มั่นใจนะครับ แต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นแดงนะครับอาตานี้ผมผมชอบน้ำเงินแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมลองแทงตามเปอร์เซ็นต์ทางด้านมุมบนขวาเลยนะครับมุมบนขวาเนี่ย ผู้เล่นเนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ้ามือเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลองแทงตามนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ใจจริงผมคิดว่าน่าจะแดง นั่นไงโอ้โหแดงเก้าแต้มเสียดายมากนะครับ อ่ะถ้าดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับแดงสองตัดน้ำเงินแดงสองตัดน้ำเงินแน่นอนครับตัวต่อไปที่ผมจะลงคือน้ำเงินนะครับ เนี่ยเวลาเล่นหรือว่าเวลาแทงบาคาร่าเนี่ยเราควรเลือกห้องก่อนเว้ย เลือกห้องบาคาร่าที่มัน ดูด้วยตาเปล่าแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราแทงบาคาร่าแล้วเราดูด้วยดูกราฟเนี่ย ดูแล้วมัน เดาง่ายอ่ะเออ พยายามเลือกห้องบาคาร่าแบบนี้นะครับ อ่ะตานี้จัดไปน้ำเงินนะครับ แดงสี่ สามเข้าโอ้โหเจ็ดแต้มชนนะครับตานี้เจ็ดแต้มชนนะ ตานี้เสมอนะครับ คือเทคนิคบาคาร่าทุกเทคนิคนะครับมันสำคัญหมดมันอยู่ที่ว่าคุณจะถนัดเทคนิคไหนแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้บอกว่าเทคนิคบาคาร่าของผมเนี่ยมันจะใช้ได้ยอดเยี่ยมนะครับ ผมก็ต้องบอกนะเดี๋ยวหลายคนเอาไปใช้แล้ว บอกว่าใช้ไม่ได้นะครับจริงๆมันใช้ได้นะครับมันอยู่ที่การเลือกห้องบาคาร่าของเรานะครับ แล้วก็อยู่ที่ช่วงจังหวะที่คุณไปเล่นด้วยว่าเฮ้ย เขาไพ่บาคาร่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นในรูปแบบไหนมันสังเกตได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ น้ำเงินตานี้แน่นอนนะครับ ลงน้ำเงินแน่นอนถ้าดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยมันมาแดงสองน้ำเงินหนึ่งเราก็ตาม ตามเขาไพ่บาคาร่ามันไปเลยนะครับ เราอย่าไปตัดมัน เห็นไหมถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยโอ้โหดูง่ายเลยนะ เวลาเล่นนะครับอย่าเล่นนานแค่นั้นเอง น้ำเงินหนึ่งแต้มอ่ะน้ำเงินสองแต้ม แดงห้าแต้มนะครับ โอ้โหน้ำเงินแปดแต้มกินเต็มเต็ม เรียบร้อยนะครับบวกมา สามพัน นะฮะโอเคนะครับ อ่ะจัดไปแดงเหมือนเดิมนะครับผมจัดไปที่แดงเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าเขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยมันก็มาแดงสองน้ำเงินหนึ่งนะครับผมเลยเลือกไปลงแดงดีกว่า อ่ะผมก็ใส่ไปหมดตัวเลยนะครับเทหมดหน้าตัก อ่ะจัดแดง จัดแดงไปสามพันสาม ถ้าเราดูจากเขาไพ่สามเกลอแล้วเนี่ย แดงมาหนึ่งสีน้ำเงินมาสองสีผมได้บอกไปช่วงต้นคลิปแล้วนะครับว่าเอ้ยเกมบาคาร่าห้องนี้เนี่ยต้องแทงสีน้อยนะครับเรียบร้อยไพ่ยังไม่ทันเปิดเลยเฉลยแล้ว เรียบร้อยนะครับตานี้ได้มาอีกหนึ่งตา เนี่ยเวลา แทงบาคาร่าเนี่ยเราค่อยๆวิเคราะห์ไปทีละตานะครับอย่าไปคาดการณ์ล่วงหน้า ตานี้ก็คิดว่า น่าจะเป็น น้ำน้ำเงิน โอเคไปแดงดีกว่านะครับ คือที่ผมลังเลเนี่ย เขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยมันออกมาหลายชุดแล้วนะครับก็คือมันมาสองตัดหนึ่งเนี่ยประมาณสามชุดนะ สองตัดเอ่อมาแดงสองตัดน้ำเงินเขาเรียกว่าหนึ่งชุดนะครับถ้าดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยมันออกมาสามชุดติดเลยนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมา โอ้โหดีนะเสมอนะครับน้ำเงินก็มาสูงมาก ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะมาอีกหนึ่งชุดหรือเปล่านะครับ เวลาแทงบาคาร่าเนี่ยเราควรวิเคราะห์ไปแบบนี้ด้วยนะว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันค่อนข้างมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่าไปเชื่อเปอร์เซ็นต์บาคาร่าทางด้านบนนะ มันหลอกนะครับ อ่ะไปน้ำเงินละกันนะครับ ตอนนี้ไปน้ำเงินผมไม่คิดว่า มันน่าจะมาแดงแล้วนะน่าจะเป็นน้ำเงินนะครับเพราะว่ามันมาสามชุดแล้วอะ กราฟบาคาร่าสองตัดหนึ่งอ่ะมันมาสามชุดแล้วนะครับ คือคุณแทงบาคาร่าเนี่ยคุณต้องมีไหวพริบนิดนึงนะไม่ใช่ไปไหลตามเขาไพ่นะครับ น้ำเงินมาแปดว่ะโอ้โหแปดชนอีก เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องมาก ผมขอยืนหยัดไปน้ำเงินดีกว่านะ ไม่น่าจะมาแดงดูยังไงก็ไม่น่าจะมาแดงนะครับน่าจะตัดแล้วเพอๆนะครับเป็นเขาไพ่เอ่อปิงปอง บางคนก็ชอบเขาไพ่บาคาร่าปิงปองมากนะครับ เนี่ยเวลาเลือกเล่นก็ให้เลือกเล่นห้องประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นสั้นๆสิบนาทีพอ อ่ะจัดไปน้ำเงินนะครับ ว่าไง โอ้โหน้ำเงินแปดแต้มกินเรียบนะครับบวกมา ห้าพัน แล้ว อ่ะเป็นเขาไพ่ บาคาร่าในรูปแบบของปิงปองนะครับเป็นปิงปองแล้ว คือทฤษฎีการอ่านเขาไพ่บาคาร่าหรือว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะดูเขาไพ่ทางรถแมพเขาไพ่บาคาร่าหลักหรือว่า เอ่อเขาไพ่สามเกอร์นะครับมันก็ใช้ได้หมดมันอยู่ที่แต่ละคนว่าแต่ละคนถนัดแบบไหนนะครับแต่ละคนชอบ เอ่อ เลือกเล่นห้องแบบไหนอ่า ตอนนี้จัดไปน้ำเงินนะครับผมแทงสีน้อยนะอันนี้ดูเขาไพ่สามเกลอเลยนะครับแดงมาสองน้ำเงินมาหนึ่ง แดงกี่แต้ม อ่ะโหเสมอ เสมอนะครับนึกว่าจะโดนซะแล้ว จำไว้นะครับแทงบาคาร่าอย่าแทงทบนะครับเจอเขาไพ่บาคาร่ามังกร ห้ามไปตัดนะครับให้เราเล่นไหลตาม ลงสเต็ปเท่าเดิม อ่ะตามแดงดีกว่านะครับน่าจะเป็นเขาไพ่ปิงปอง นะน่าจะเป็นเขาไพ่ปิงปองนะครับ โอ้โหกราฟบาคาร่าหลักนี้สวยมากนะ ดูแล้วมันเดาได้ง่ายนะครับ น้ำเงินกี่แต้ม น้ำเงินสองแต้มเรายังบอดอยู่เลยอะ โอ้โหสี่สี่เข้าหลังนะครับได้มาหกพันเออสี่เข้าหลังนะครับ อ่ะ จัดไปที่ น้ำเงินนะครับ อ่ะผมจัดไปที่น้ำเงินนะครับคือทำไมผมถึงเลือกลงไปที่น้ำเงินเพราะว่าเขาไพ่ เอ่อเขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ย เป็นปิงปองนะครับส่วนเขาไพ่สามเกลอเนี่ย มันมาแดงสองน้ำเงินหนึ่งผมบอกในช่วงต้นคลิปแล้วนะครับว่าห้องบาคาร่าห้องนี้เนี่ยมันเน้นสีน้อยออกสีน้อยเยอะมากบ่อยมากนะครับ เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งตา ถ้าจะถ้าดีนะครับถ้าเราเจอห้องบาคาร่าที่มันแบบ เขาไพ่บาคาร่าอย่างเงี้ยโอ้โหนั่งนั่งแทงได้ทั้งวันเลยนะถ้าเจอเขาไพ่บาคาร่าแบบนี้นะครับ คือมันดูได้ง่ายอ่ะมันเดาได้ง่ายนะครับ ผมเคยเล่นบาคาร่าบางช่วงนะไปเจอเขาไพ่บาคาร่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตามมังกรอยู่ดีๆนะอยู่ดีก็ตัดเฉยเลยนะครับตามปิงปองอยู่ดีก็ตัดเฉยเลยนะครับผมคิดว่าหลายคนที่เป็นคอบาคาร่าก็น่าจะเจอแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ เนี่ยพยายามเลือกห้องบาคาร่าที่มันเป็นแบบนี้เอาเอาที่เราดูด้วยตาเปล่าแล้วเรารู้สึกว่ามันแทงง่ายมันเล่นง่ายแค่นี้พอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปวิเคราะห์ในเกมเอาอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะถ้าเราเจอนะครับ ถ้าเราเจอเขาไพ่นะครับที่มันเป็นแดงสามนะครับสำหรับบาคาร่าห้องห้องสี่ห้องนี้นะ ถ้าเจอแดงสามนะครับให้เราเล่นตาม คือบาคาร่าบางห้องเนี่ยถ้าเราดูจากเขาไพ่สามเกลอใช่ไหม มันมาน้ำเงินสามหรือแดงสามก็แล้วแต่ที่มันมาสีเหมือนกันน่ะ บางทีมันต้องแทงสีตรงข้ามอย่างเช่นมาน้ำเงินสามแทงแดงมามาแดงสามแทงน้ำเงินนะครับแต่บาคาร่าห้องนี้เนี่ยมันมาแดงสามเราก็ต้องแทงแดงนะ เออ แล้วผมก็ไปตามเขาไพ่เอ่อเขาไพ่บาคาร่าหลักด้วยนะครับ เรียบร้อยได้มาแบบ ใจหายนะครับน้ำเงินก็เจ็ดแต้ม เราต้องได้แปดกับเก้าอ่ะถึงจะได้นะครับแต่ก็ได้มานะครับ เห็นไหมเขาให้บาคาร่าหลักเนี่ยมันมาเป็นปิงปองเนี่ยยาวเลย ใครที่เอาเทคนิคบาคาร่าเทคนิคนี้ไปใช้นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะเดี๋ยวจะมาว่าผมอีกนะครับคือเทคนิคบาคาร่าเทคนิคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเทคนิคบาคาร่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเราก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตาต่อไปมันต้องลงอะไรเราต้องแทงไม่ผิดใช่ไหม เออผมต้องบอกก่อนนะว่าบาคาร่า เทคนิคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การเล่นได้ดีนะครับผมต้องพูดอย่างนี้โอ้โหน่าจะโดนเฮ้ย หนึ่งเข้านะครับเราเก้าแต้ม ทำไมไพ่วันนี้มันโอ้โหโคตรแข็งเลย นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับที่ผมลงแดงตามเมื่อกี้เนี่ยแทนที่จะ ไปลงน้ำเงินใช่ไหมเพราะว่าเขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยมันเป็นน้ำเงินใช่ไหมไอ้มันเป็นแดง เราต้องตามน้ำเงินใช่ไหมมันถึงจะเป็นเขาไพ่ปิงปองที่ผมลงแดงเมื่อกี้เนี่ยผมไปตามเทคนิคสามเกลอนะครับที่ผมบอกไปว่าถ้ามาสีสามสีเหมือนกันให้เราตามสีเลย อ่ะ อย่างตานี้เนี่ยน้ำเงินมาสามผมตามน้ำเงินเห็นไหม ผมไปตามน้ำเงินนะครับ และมีเปอร์เซ็นต์สูงที่มันจะมาเป็นน้ำเงินนะเพราะว่าแดงมาสองก็ชอบตัดเป็นน้ำเงินอยู่เรื่อยๆนะครับ นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ สองตัดหนึ่งมาบ่อยมากนะครับจำไว้นะครับสูตรบาคาร่า ใครใช้สูตรโกงบาคาร่าอยู่ไม่ว่าจะเป็นสูตรบาคาร่าเซียนไหนๆนะครับให้เลือกใช้ดีกว่านะครับก่อนที่คุณจะเจ็บตัวไปมากกว่านี้ ให้คุณมาฝึกวิธีการอ่านเขาไพ่บาคาร่าดีกว่านะครับเรียนรู้ไปค่อยๆเรียนรู้ไม่ต้องรีบ หรือว่าถ้า อ่านเขาไพ่บาคาร่าไม่เป็นอยากเล่นกับผมอยากเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ อ่ะจัดไปแดงนะครับจัดไปแดง อันนี้ผมตามเขาไพ่บาคาร่าหลักเลยนะสองตัดหนึ่งสเต็ปนี้เลย โอ้โหน้ำเงินก็บอดว่ะ โอ้โหแดงก็ยังบอด โอ้โหใจหายนึกว่าแปดเข้าเราหกแต้มนะครับ บวกมา สามพันเก้าร้อย นะครับ เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่แปดร้อยใช่ปะตอนนี้อ่ะผมมีประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ มันเป็นบางช่วงนะกราฟบาคาร่าแบบนี้เนี่ยผมต้องพูดเลย บางช่วงโอ้โหโคตรแย่เลยเขาให้บาคาร่าแบบมาใช้ไม่ได้อะดูยากมาก อ่ะจัดไปน้ำเงินนะครับ จัดไปน้ำเงินเลย เลือกแทงสีน้อยนะครับห้องนี้นะถ้าดูจากเทคนิคสามเกินเนี่ยให้เลือกแทงสีน้อยนะครับ น้ำเงินเจ็ดแต้ม โอ้โหนึกว่าแปด สิบเข้านะครับ อ่าเราได้มานะครับตอนนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยจากผมมีเท่าไหร่นะผมมีอยู่แปดร้อย ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ สามหมื่น แล้วนะครับ อ่ะโหมันมากลับมาเป็นปิงปองอีกแล้วนะครับมันกลับมาเป็นปิงปองอีกแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะตามแดงนะ โอเคไปน้ำเงินนะครับเราเลือกแทงสามเกลอโอ้โหเกือบไม่ทัน เราเลือกแทงตามเทคนิคสามเกลอแล้วกันนะครับมาแดงสอง น้ำเงินหนึ่งนะครับผมก็เลือกเลือกไปที่สีน้อยเหมือนเดิม เอาค้างนะครับ น้ำเงินสี่แต้ม น้ำเงินสี่แต้มนะครับตอนนี้โอ้โหแดงบอดสนิท ไพ่ยังเปิดไม่หมดเลยนะมันรู้ได้ไงวะ ไอสัตว์ เนี่ยประมาณนี้นะครับ คือถ้าคุณดูเขาไพ่บาคาร่าหลักแล้วแล้วคุณก็ไม่รู้ที่จะลงอะไรคุณมาดูเทคนิคสามเกอร์นะครับตามเทคนิคสามเกอร์ได้ นะครับคุณต้องดูก่อนว่าเอ้ย บาคาร่าเนี่ยห้องนี้เนี่ย มันต้องลงสีน้อยเป็นหลักหรือลงสีมากเป็นหลักนะครับมันออกแบบไหนบ่อยกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ อ่ะจัดแดงตามสีน้อยเลยนะครับสีน้อยก็คือสีแดงสีมากคือสีน้ำเงินส่วนเขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยมันมาน้ำเงินสองผมคิดว่ายังไงก็น่าจะตัดเป็นแดง ชิบหาย น้ำเงินแปดนะครับ มันมาน้ำเงินสามแต่เดี๋ยวผมจะลงไปแดงนะครับในตานี้เนี่ย ถ้าเราจำเขาไพ่บาคาร่าเก่าๆได้นะครับ ถ้าเราจำเขาไพ่บาคาร่าเก่าๆได้สำหรับห้องนี้นะ คุณจะสังเกตเห็นว่า มันจะไม่มีที่แบบมา มาหกตายาวยาวหกตายาวเจ็ดตานะครับมันจะยาวแค่ สองตานะครับมากสุดคือยาวสองตา และครั้งนี้ก็มาเห็นนะครับยาวสูงสุดก็คือเป็นน้ำเงินสามผมไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นแดงแล้ว แต่ถ้าผมตานี้ผมผิดนะครับคุณตามน้ำเงินนะ เออถ้าตานี้ผมผิดให้ไปตามน้ำเงินนะครับ โอ้โหน้ำเงินบอดสนิทนะครับ เราเก้าแทนนะครับเราเก้าแต้มแทน จำไว้นะครับถ้าสมมุติว่าตามเมื่อกี้ผมผิดนะตาต่อไปให้คุณตามน้ำเงินเลยเพราะ ว่าโอกาส ที่เขาไพ่ มังกรมันจะมาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเทคนิคการแทงบาคาร่าก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับตอนแรกจากมีแปดร้อยเนี่ยก็ได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับ